สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะกลับมาพบกับแหม่มอีกเช่นเคยอีกแล้วนะคะ ลูกค้าในช่องของแหม่มรถสวยนะคะ วันนี้นะคะลูกค้าแหม่มมีรถมานำเสนอเลยนะคะ เป็นรถที่ติด top five ขายดีของเพชรยนต์อีกแล้วนะคะ นั่นคือ Toyota Vios ค่ะ เป็นเครื่อง หนึ่งจุดห้า อี ปี สองพันสิบห้า นะคะ มาอยู่แค่แสนต้นๆเท่านั้นนะคะ ลูกค้าราคาอยู่ที่ สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทค่ะ รายได้นะคะ สองเท่าของค่างวด หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ซื้อคนเดียวจบเลยนะคะ ลูกค้าได้ดอกเบี้ยพิเศษด้วยเริ่มต้นอยู่ที่ สองจุดเจ็ดเก้า เท่านั้นนะคะ ลูกค้าสำหรับรถคันนี้นะคะ เป็นสีน้ำตาลนะคะ เป็นรถที่หายากเลยนะคะ ลูกค้านานๆจะเข้ามาสักคันหนึ่งนะคะ ตอนนี้หลุดจองแล้วนะคะสำหรับรถคันนี้นะคะ มีเล่มนะคะ พรบนะคะ พร้อมเลยรถไม่มีการชนหนักถึงโครงสร้างพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอนนะคะสำหรับรถคันนี้ค่ะ ในส่วนของทะเบียนรถค่ะ ก็จะเป็นคันนี้เลยนะคะ เป็น สี่กไก่ถอฐาน สี่สี่หนึ่งสาม นะคะสำหรับ Toyota Vios นะคะ ลูกค้ามาบอกก่อนนะว่ามีแค่คันเดียวเหลือแค่คันเดียวนะคะ เพราะว่ารถเป็นรถที่หลุดจองมานะคะสำหรับรถคันนี้นะคะ ลูกค้าเดี๋ยวแหม่มนะคะ จะพาดูรายละเอียดค่ะ ทั้งภายในแล้วก็ภายนอกนะคะ ลูกค้าสำหรับรถคันนี้นะคะ รถคันนี้เป็นบอดี้สีน้ำตาลนะคะ ลูกค้ามาพร้อมกับนี่เลยนะคะ กระจังหน้าโครเมียมของเขาเลยนะคะ ลูกค้ามีตราสัญลักษณ์ของ Toyota นะคะ ลูกค้าในส่วนของไฟค่ะ ไฟก็จะได้เป็นไฟนะคะ Multi Reflector นะคะสำหรับรถคันนี้เดี๋ยวซูมให้ดูเลยนะคะ รถคันนี้ค่ะไม่มีการไม่มีรอยขีดข่วนนะคะ ลูกค้าชนหนักนะคะ ลูกค้าบอกเลยนะ รถสวยมากๆอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันต่อเลยนะคะ ลูกค้าในส่วนของยางกันบ้างค่ะ ยางค่ะก็ได้ยางเป็นยางปีใหม่เลยนะคะ ลูกค้านี่เลยนะคะเป็นแม็กอลลอยจากโรงงานด้วยนะคะ ดอกยางอยู่เต็มๆใช้กันยาวๆเลยนะคะสำหรับรถคันนี้นะคะ เดี๋ยวมาต่อกันเลยนะคะ ที่กระจกนะคะ กระจกนะคะมาพร้อมกับไฟเลี้ยวค่ะ ลูกค้า เป็นสีน้ำตาลนะคะ ลูกค้าฟิล์มติดมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ลูกค้าเดี๋ยวให้ดูนิดนึงนะคะ ในส่วนของฟิล์มนะคะ ฟิล์มนี่เลยนะคะ จะเป็นฟิล์มโดอ่าโรงงานนะคะ ลูกค้า ที่จับนะคะก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ รอบๆตัวรถนะคะ ไม่มีรอยขีดข่วนแน่นอนนะคะ ลูกค้ายางค่ะ ยางก็จะได้ดอกดอกเต็มๆเหมือนกันเลยนะคะ ในส่วนของยางหลังนะคะ ลูกค้าเดี๋ยวเรามาดูค่ะ ลูกค้าในส่วนของไฟท้ายกันต่อบ้างนะคะ ลูกค้าดูกันต่อเลยนะคะ ไฟท้ายรถคันนี้นะคะ ลูกค้าจะได้เป็น แอล อี ดี ค่ะ ลูกค้ามีตราสัญลักษณ์ของนะคะ ตัว E เลยนะคะ ลูกค้าอ่าเดี๋ยวให้ดูนิดนึงนะคะ ลูกค้า ในส่วนของนี่นะคะ ลูกค้ายังได้ไฟทับทิมมาให้ด้วยและก็ได้ไฟเบรกดวงที่สามมาให้ด้วยนะคะสำหรับรถคันนี้นะคะ ลูกค้าในส่วนของน้ำมันนะคะ เติมในส่วนของแก๊สโซฮอล์นะคะ ลูกค้า เก้าหนึ่งเก้าห้า นะคะ และรองรับ อี ยี่สิบ แล้วนะคะสำหรับรถคันนี้นะคะเดี๋ยวแบบพาดูรอบๆตัวรถเลยนะคะ ลูกค้าให้ดูว่ารถเรานะคะ รถสวยเป็นรถเดิมๆโครงสร้างเดิมๆนะคะ จากโรงงานเลยนะคะ ลูกค้าใครที่ได้ไปนะมาบอกเลยว่าคุ้มมากๆนะคะ ตอนนี้นะคะมีนะคะไฟแนนซ์นะคะ วิ่งเซ็นที่ต่างจังหวัดแล้วนะคะ ลูกค้าอ่าเดี๋ยวเราดูละแล้วเราพาไปดูภายในกันบ้างดีกว่าค่ะเราตามมาได้เลยค่ะ สำหรับนะคะลูกค้าภายในรถคันนี้นะคะ ลูกค้าจะเป็นระบบเซ็นทรัลล็อกนะคะ เป็นคอนโซลสีดำเลยนะคะ ลูกค้าภายในนะคะ ลูกค้ามาบอกก่อนนะ ในส่วนของพวงมาลัยค่ะเดี๋ยวให้ดูนิดนึงพวงมาลัยจะเป็นพวงมาลัยธรรมดานะคะสำหรับรถคันนี้นะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาต่อกันเลยนะคะ ในส่วนของเบาะนะคะเบาะคันนี้นะคะจะเป็นเบาะผ้านะคะ ข้อดีของเบาะผ้าคือนะคะ สามารถจอดรถตากแดดเลยยังไม่ร้อนนะคะ ลูกค้าและมีลวดลายนะคะ เป็นสีกรมท่าด้วยนะคะ เดี๋ยวให้ดูนิดนึงนะคะ ในส่วนของนี่เลยนะคะ แผ่นเพจนะคะ ลูกค้าแผ่นเพจนี้ยังอยู่ครบนะคะ ลูกค้านี่นะคะน็อตของเขาทุกตัวค่ะ ยังอยู่ในสภาพเดิมๆเลยนะคะ ลูกค้า อ่าเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนิดนึงนะคะ ลูกค้าในส่วนของนะคะเกียร์ค่ะคันนี้นะคะ ลูกค้าจะได้เป็นเกียร์ออโต้นะคะ ลูกค้า ในส่วนของแอร์แอร์จะเป็นแอร์อนาล็อกนะคะ ลูกค้าคอนโซลของเขาด้านบนนะคะ เป็นคอนโซลสีดำนะคะ ลูกค้าภายในนะค่อนข้างที่จะสะอาดเลยนะคะ ลูกค้าอ่ะเดี๋ยวเรามาดูนิดนึงนะคะ ที่เก็บอุปกรณ์ของเขานะคะ ลูกค้าแอร์แบ็กไม่ต้องกลัวนะคะ บอกเลยไปไหนหายห่วงนะคะลูกด้วยแอร์แบ็กคู่หน้านะคะ ลูกค้าเดี๋ยวเรามาดูค่ะลูกค้าในส่วนของนะคะ ที่เก็บสัมภาระนะคะอ่ะเดี๋ยวมาเปิดให้ดูนิดนึงนะคะ ที่เก็บสัมภาระของเขานะใส่อุปกรณ์นะคะ พร้อมเลยนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาต่อกันนิดนึงนะคะ ลูกค้าในส่วนของนะคะ ห้องผู้โดยสารกันบ้างค่ะ ตามมาได้เลยค่ะ ในส่วนของผู้โดยสารนะคะ ลูกค้าก็จะเป็นระบบเซ็นทรัลล็อกเหมือนกันเลยนะคะ ลูกค้าภายในของเขานะคะ จะเป็นเบาะผ้าค่ะ เบาะผ้าข้างภายในของเขานะคะ ลูกค้านี่เลยนะคะ ก็จะมีผ้านะคะผ้ายางนะคะ ที่ไว้ที่รองพื้นนะคะ ให้เราด้วยนะคะ มีที่วางแก้วให้เรานะคะ ภายในค่อนข้างที่สะอาดนะคะ มีพื้นที่ใช้สอยค่อนข้างกว้างเลย เป็นรถเครื่อง หนึ่งจุดห้า นะคะ ลูกค้าเป็นขอโทษค่ะ เป็นรถนะคะ เครื่อง หนึ่งพันห้าร้อย นะคะ ลูกค้าสามารถประหยัดน้ำมันได้เลยนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันต่อเลยนะคะ ลูกค้าในส่วนของนะคะ ที่เก็บสัมภาระรถคันนี้นะคะอ่ะมาขออนุญาตเปิดนิดนึงนะคะ ที่เก็บสัมภาระรถคันนี้นะคะ ลูกค้าสังเกตได้ง่าย ๆนะคะ ลูกค้า น็อตของเขาทุกตัวค่ะ นี่เลยนะคะ ยังอยู่ในสภาพเดิมๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรอยอาร์ตนะคะ ลูกค้ายังอยู่ครบเลยนะคะ รถเป็นรถที่สวยนะคะ ลูกค้ารถไม่มีการชนหนักแน่นอนนะคะโครงสร้างบอดี้เดิมๆทั้งคันเลยนะคะ ลูกค้า อ่ะเดี๋ยวเรามาดูว่าอุปกรณ์นะคะ ได้อะไรบ้างนะคะ ลูกค้า อุปกรณ์รถคันนี้ค่ะ ก็จะได้เป็นยางอะไหล่นะคะ ลูกค้ายางอะไหล่คันนี้นะคะ เป็นของ Bridgestone นะคะ ในส่วนนี้เลยนะคะ ถุงเครื่องมือนะคะ แม่ไรจะอยู่ด้านซ้ายของคนขับนะคะ รอยเม็ดอาร์ตนี่ค่ะ ลูกค้ายังอยู่ครบเลยนะคะอ่ะเดี๋ยวแม่จะพาไปดูค่ะรายละเอียดเนาะในสำหรับห้องเครื่องกันบ้างค่ะแต่ตามมาไม่ได้เลยค่ะ เรามาดูกันต่อเลยนะคะ ลูกค้าในส่วนของห้องเครื่องกันบ้างนะคะ ลูกค้าเครื่องยนต์คันนี้นะคะ ลูกค้ามาบอกก่อนนะ เป็นเครื่องยนต์แห้งสนิทเลยนะคะ น้ำมันไม่เยิ้มนะคะ เป็นรถเดิมๆโครงสร้างเดิมๆจากโรงงานนะคะ ลูกค้าเป็นเครื่องยนต์ วี วี ที ไอ นะคะ เดี๋ยวสังเกตได้ง่ายๆนะคะน็อตของเขาทุกตัวนี่ยังไม่ขยับเขยื้อนเลยนะคะ ลูกค้าเม็ดอาร์ตนี่ยังอยู่ครบเลยนะคะสำหรับรถคันนี้นะคะ ลูกค้าบอกก่อนเลยนะคะ ลูกค้าว่าใครได้ไปคันนี้ถือว่าคุ้มนะคะ ลูกค้าสัญลักษณ์มอกยังอยู่ครบนะคะ ลูกค้า สำหรับนะคะรถคันนี้นะคะ Toyota Vios นะคะลูกค้าเป็นเครื่อง หนึ่งจุดห้า อี ปี สองพันสิบห้า นะคะ ราคาอยู่ที่ สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะลูกค้าใครที่สนใจนะคะลูกค้าสามารถติดต่อนะคะมาได้เลยนะคะที่เบอร์แหม่มโดยตรงเลยเบอร์แหม่มจะเป็นเบอร์ ศูนย์แปดศูนย์ ค่ะ สี่ศูนย์สาม ค่ะ ศูนย์หนึ่งหกสาม นะคะเบอร์นี้สามารถ add ไลน์เป็นเบอร์โทรได้เลยนะคะลูกค้าออกได้ทุกอาชีพค่ะขอให้คุณมีอาชีพที่ชัดเจนตรวจสอบได้นะคะดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้นอยู่ที่ สองจุดเจ็ดเก้า เท่านั้นนะคะอยู่ต่างจังหวัดนะคะเรามีไฟแนนซ์วิ่งที่ต่างจังหวัดเลยนะคะลูกค้าและนะคะสำหรับโปรโมชั่นนะคะใครที่มาออกรถกับแหม่มนะคะลูกค้าแหม่มลดค่าดำเนินการให้ หนึ่งหมื่น บาทนะคะและน้ำมันเต็มถังเลยนะคะลูกค้ารายได้ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทซื้อได้แล้วนะคะติดแบ็คลิสต์ก็ออกรถได้นะคะลูกค้านะคะรีบนะคะรีบมาจองได้เลยจองวันนี้แค่เพียง หนึ่งพัน บาทเท่านั้นนะคะลูกค้าสำหรับวันนี้นะคะลูกค้าแหม่มขอฝากนะคะในช่องของแหม่มรถสวยไว้ด้วยนะคะช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แหม่มด้วยนะคะสำหรับวันนี้แหม่มต้องขอตัวลาไปก่อนเลยนะคะและพบกับคลิปต่อไปได้นะคะว่าแหม่มจะมีรถอะไรมานำเสนอลูกค้านะคะสวัสดีค่ะ